หมอทศพรขอวัคซีนโควิดจอห์นสัน สถานทูตสหรัฐหลังเหลืออื้อ 260,000 โดส เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 19 กรกฎาคม ที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และอดีตสสแพร่ เดินทางยื่นหนังสือต่อเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา เพื่อขอความช่วยเหลือส่งมอบวัคซีนต้านโควิด -19 ส่วนเกินให้แก่ชาวไทย นายแพทย์ทศพรกล่าวว่าจากปัญหาโควิด -19 ที่มีการแพร่ระบาดไปทั่วโลกขณะนี้ ซึ่งประเทศเราเองก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง และมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นถึงกว่า 10,000 คนต่อวันแล้ว และเสียชีวิตอีกกว่า 100 คนต่อวัน ซึ่งยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อที่ยังรอเตียงในโรงพยาบาลต่างๆอีกเป็นจำนวนมากตนได้ทราบข่าวว่าหน่วยงานสาธารณสุขในรัฐมิชิแกนและในอีกหลายรัฐมีวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเหลือฉีดให้กับประชาชนในอเมริกาเป็นจำนวน 262,000 โดส และวัคซีนตัวอื่นๆที่จะหมดอายุลงในระยะเวลา 1-3 เดือนข้างหน้า ซึ่งจะดีกว่าจะปล่อยให้วัคซีนหมดอายุลงแล้วนำมาทำลายทิ้ง จึงมายื่นหนังสือเพื่อขอความช่วยเหลือโดยส่งหนังสือผ่านทางสถานทูตไปยังพณท่านโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนไทย ซึ่งตนเองหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือและขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด